สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเคาะประเด็นนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของจาดอนซานโชนะครับ ซึ่ง มันมีการเล่นข่าวเกี่ยวกับเหตุผลสำคัญที่จาดอนซานโชเนี่ย น่าจะเลือกย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มากกว่าที่จะเป็นเชลซีซิตี้นะครับหรือว่า มากกว่าที่เป็นลิเวอร์พูลนะครับหลายๆสื่อเนี่ยก็มีการเล่นข่าวกันออกมาก่อนหน้านั้นแหละแต่ว่าสื่อนี้ก็น่าฟังในระดับหนึ่งนะครับ มีเหตุผลสองเหตุผลด้วยกันที่เราจะมาเคาะกันแล้วก็ มีเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงกันในดีลนี้อีกด้วยนะครับเกี่ยวกับเจดอนซานโชว่า แมนยูจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ สื่อนี้ชื่อว่า The Athletic ยู เค นะครับซึ่งหลังๆเนี่ยก็มีการนำในส่วนของนักข่าวดังๆเนี่ยมาเขียนสกู๊ปให้เราได้อ่านกันเยอะแยะมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นสื่อสื่อหนึ่งที่ฟังได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าให้ผมกรอง ในระดับ บี บี ซี หรือยังผมยังไม่ถึงขั้นนั้นนะผมให้เปอร์เซ็นต์แบบ ระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันประมาณนั้นครับฟังได้แต่ว่าไม่ใช่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีว่าจ่อที่จะคว้าตัวนะครับ The Atlantic เนี่ยบอกว่า มันมีเหตุผลครับ เหตุผลที่เจดอนซานโชน่าจะเลือกย้ายมาแมนยูนะฮะ ซึ่งเหตุผลนั้นน่ะเขาบอกว่าเจดอนซานโชต้องการร่วมงานกับมาแคสแรดฟอร์ดนะครับ เนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสนิทสนมกันนะครับแล้วก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีในระหว่าง ร่วมทีมชาติอังกฤษด้วยกันนะครับ ขณะที่แรดฟอร์ดเองในช่วงที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยเพิ่งให้สัมภาษณ์นะครับว่าอยากเล่นร่วมกับซานโชที่ โอลด์แทฟฟอร์ดอีกด้วยนะครับ นั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำไม แมนยูน่าจะได้ตัวจาดอนซานโชไปนะครับ ซึ่งเหตุผลเนี้ยมันมีความเป็นไปได้ครับแต่ผมต้องบอกว่า มันไม่ใช่เหตุผลสูงสุดนะครับ เหตุผลสูงสุดข้อสำคัญเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการการันตีโอกาสนะครับ การจ่ายค่าเหนื่อยนะฮะ การจ่ายค่าตัวของทางแมนยูที่น่าจะเบียดแย่งได้มากกว่านั่นคือผมมองว่าเป็นประเด็นสำคัญที่แมนยูน่าจะเบียดพวกเชลซีลิเวอร์พูล นะครับในการคว้าตัวซานโชแต่เหตุผลที่ซานโชมีเพื่อนสนิทอยู่กับแมนยูเกี่ยวไหมนะครับอยู่ที่แมนยูเนี่ยเกี่ยวไหม ผมคิดว่ามันเกี่ยวส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่ง คุณคิดอย่างนี้ครับว่าการย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้วก็คุณมีเพื่อนสนิทอยู่แล้วเนี่ย มันสามารถทำให้เราเนี่ยปรับตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่ง ในอังกฤษนะครับมีใครบ้างมีแรดฟอร์ดนะครับมีลินการ์ดมีแม็กควายที่อยู่รุ่นรุ่นกันที่แบบใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่เป็น ผู้เล่นเยาวชนของทีมชาติอังกฤษนะฮะซึ่งจาดอนซานโชอยู่ในวัยเดียวกันด้วยนะครับ ไหนจะมีสิ่งที่แมนยูกำลังดึงมาอย่างแจ็คเกลลิสนะฮะ หรือว่าพวก เอ่อเจมส์เมเดสันอย่างนี้นะครับที่แมนยูต้องการดึงตัวมาด้วยนะครับนั่นก็คือ เป็นคนที่มีความสนิทสนมกันนะครับ ซึ่งนี่คืออีกเหตุผลหนึ่งนะที่ผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้มันพอที่จะมีน้ำหนักนะครับให้เรายกตัวอย่างอย่างเช่น กรณีของ เราเนี่ยไปดึง ไปดึงในส่วนของลูกากูมานะฮะ เราก็เอาทางพอบาเนี่ยเข้าไปหว่านล้อมนะครับเข้าไปชักชวนอะไรประมาณนั้นน่ะ มันเกิดดีลเกิดขึ้นกันได้นะครับมันเป็นส่วนหนึ่งในการชักชวนเหมือนกัน นะครับอย่างเช่นบรูโน่นะครับบรูโน่ในตอนที่จะย้ายมาแมนยูนะฮะ มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลยครับ ในตอนนั้นหลายตัวเลือกนะครับซึ่งบรูโน่เข้าไปถามใครครับเข้าไปถามนานี่นะครับนานี่เคยเล่นให้กับแมนยูนะฮะนานี่ก็เลยชักชวนบรูโน่นะครับแล้วก็มีการโน้มน้าวให้บรูโน่เนี่ยย้ายมาแมนยูดีกว่านะฮะในตอนนั้นนะครับในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะครับ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงเกี่ยวนะครับทำไมถึงว่าเป็นเหตุผลสำคัญคือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย มันคงไม่ใช่อ่ะนะครับแค่แรดฟอร์ดแล้วจะมาโน้มน้าวได้มันเกี่ยวนะครับในเรื่องนี้นะฮะเหตุผลสำคัญก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันสามารถเข้าไปโน้มน้าวได้นะครับนักเตะของเราเนี่ยสามารถเข้าไปโน้มน้าวเพื่อสนิทให้ย้ายมาได้นะฮะ นะนี่คือประเด็นสำคัญที่เอามาพูดถึงกัน นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของค่าตัวต่างๆเนี่ยนะฮะ เอ่อตอนนี้อาจจะลำบากหน่อยสำหรับแมนยูนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีผลกระทบเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับต้องเข้าใจถึงแม้ว่า แมนยูข่าวออกมาเนี่ยผลกำไรต่างๆรายรับรายจ่าย จะไม่ค่อยมีผลกระทบด้านลบสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับเลยครับว่ามันมีรายรับที่น้อยลงนะครับแล้วก็เงินขาดทุนเนี่ยในระดับ เป็นลำดับแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นในการซื้อตัวในช่วงซัมเมอร์เนี่ย แมนยูก็ต้องคิดเยอะพอสมควรนะครับที่จะจ่ายค่าตัวในระดับหนึ่งร้อยกว่าล้านให้กับจาดอนซานโช นะฮะโดยที่ดอร์ทมุนด์ข่าวล่าสุดเนี่ย ก็ไม่ต้องการลดค่าตัวด้วยครับถึงแม้ว่าจะเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ตามนะฮะคือยังไงคุณก็ต้องมาในราคานี้ให้ได้นะครับราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะฮะ ในเรื่องของการคว้าตัวจาดอนซานโชถามว่าเป็นดีลที่ยากไหมผมคิดว่ายังเป็นดีลที่ยากอยู่นะครับถึงแม้ว่าหลายๆสื่อบอกว่าแมนยูมั่นใจนะครับ แมนยูจะส่งคนนั้นคนนี้ไปเจรจานะครับแมนยูประเคนนู่นนี่นั่นให้นะครับแต่คือทางนักเตะก็มีการเล่นตัวหน่อยๆนะในเรื่องของข่าวสารที่ออกมาคือการย้ายไปแมนยูเนี่ยต้องการันตีให้เขานะว่าเป็นส่วนสำคัญมีโอกาสการเล่นแบบสม่ำเสมอนะครับคุณย้ายมาแล้วเนี่ยคุณต้องเป็นส่วนสำคัญของทีมอะนะครับเป็นดาวของทีมเป็นคีย์แมนของทีมนะครับเป็นจุดเด่นของทีมนะฮะ เรื่องของค่าเหนื่อยก็อีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็โควต้า ยู ซี แอล นะฮะคำนี้เราได้ยินบ่อยมากนะครับ ก็ คือเรื่องนี้เราเราทราบกันดีว่า การที่เราจะไปซื้อนักเตะระดับท็อปๆเนี่ยแน่นอนครับคุณต้องมีการหว่านล้อมอยู่แล้วคุณต้องเอ่อประเคนให้อยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องปกติของวงการฟุตบอลนะฮะแล้วก็ถามว่าเจดอนซานโชเนี่ยต้องการย้ายกลับมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าหลายๆกระแสรายงานไปที่ทางเดียวกันนะครับว่าเจดอนซานโชต้องการย้ายมานะครับย้ายมาแมนยูด้วยนะฮะก็มีส่วนนะครับอาจจะเป็นตัวเลือกอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมแต่ว่าแมนยูก็ถือว่า ซานโชสนใจนะครับแต่มันก็ต้องอดคิดไม่ได้ครับว่ามันต้องมีผลประโยชน์บางอย่างอะในเรื่องของค่าเหนื่อยเข้ามานะฮะมันก็ต้องแบบ ขอในเรื่องของค่าเหนื่อยที่เหมาะสมนะครับคือใจนักเตะมันต้องการมาแหละแต่ว่าขอให้เขาเสนอที่มันน่าสนใจ ไม่ใช่แบบว่ายื่นมาเหยาะแหยะนะฮะเหยาะแหยะหมายถึงว่า ค่าเหนื่อยไม่สมกับฝีเท้านะครับหรือในเรื่องของการการันตีในเรื่องของโปรเจกต์ที่นำไปเสนอเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคมันก็ทำให้ดีลมันแป๊กได้นะนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวที่ผมหยิบยกมาจากสื่ออังกฤษหลายสื่อนะครับแล้วก็เพิ่มเติมในมุมมองผมไปด้วยนะครับ นี่คือเรื่องราวของเจดอนซานโชนะฮะ มีเปอร์เซ็นต์ที่แมนยูจะคว้าได้หรือเปล่าแล้วก็เหตุผลสำคัญที่แมนยูน่าจะได้ตัวเจดอนซานโชตามรายงานของ The Atlantic นะครับทั้งหมดนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แฟนพีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะขอบคุณมากครับเราเจอกันคลิปหน้านะฮะ